ค่ะหลังจากที่พี่พิมพ์ทำสีผมเสร็จแปลงร่างเป็นสาวเอเชียนะคะ bye bye stupid blonde นะคะ ก็เป็นผมสีดำมาดูกันว่า คนสวยจะทำอะไรทานกันค่ะเย็นนี้นะคะ เราเป็นคนไทยแล้วเราจะทานอาหารไทยใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราไม่ทานอาหารต่างประเทศค่ะ มาดูกันค่ะว่าพี่พิมพ์จะทำอาหารอะไรนะคะ บ๊ายบายทายค่ะ ดงนี้พี่พิมพ์จะทำอะไรทาน ทายซิทายซิว่าฉันจะทำอะไรทาน มีนะคะ มีน้ำปลาร้า มีปูเค็ม มีกะปิ มีแตงกวา มีผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ มะนาว เขาเรียกว่ากุ้งแห้ง พริกขี้หนู น้ำปลา ทายสิว่าจะทำอะไรทาน ช่วงมานั่งรอสามีเอาข้าวโพดปิ้งนะคะ ก็ถ่ายดอกไม้หลังบ้านให้ดูนะคะ ไม่ค่อยสวยละนี่ค่ะ เราก็เริ่มปิ้งข้าวโพดแล้วนะคะ แล้วก็อีกมุมนั้นที่เป็นเถาก็เป็นถ่านนะคะ เดี๋ยวสามีกำลัง สุมถ่านสุมไฟอยู่ค่ะ เพื่อจะทำการปิ้ง เขาเรียกว่าปิ้งอะไรนะ ปิ้งไก่ค่ะ โอเคนะคะ ก็ดูเป็นแบบ อเมริกันไทยๆผสมกันเนาะแซบอีลีเดอร์ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำแตงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สับแตงเพื่อจะทำ แป๊บนึงค่ะ พี่พิมลืมกระมังค่ะ แตงร่วงแตงหล่นค่ะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พยายามชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ว่าไปนะคะ ถ้าชิ้นมันใหญ่เราก็หั่น พี่พิมพ์ชอบเป็นแบบมีเปลือกนะคะ นี่ค่ะ ต้องดูนี้นะคะ ไม่ดูกล้องนะคะ อาจจะมีเข้ามือได้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ชิ้นพองามนะคะ ตำเละตำละเอียดก็ว่ากันไปนะคะเดี๋ยวเจอกันจ้า ค่ะ ก็นี่ลูกที่สองนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ สับลงอย่างนี้ก็จะง่ายนะคะ แต่ก็ต้องระวังมือนะคะ น้ำหนักต้องดีนิดนึง ใครเป็นแม่ค้า ตำแตงบอกด้วยนะคะ ทำยังไงถึงจะเฉาะง่าย โอเคค่ะ น้ำลายแตกฟองแล้วอ่ะ บ้านะ ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ก็รอไก่สุกนะคะ เตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะ แซ่บไหมดูแล้วน้ำลายแตกฟองกันเลยแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มเอาไก่ลงไปแล้วนะคะ มีทั้งปีก มีทั้งสะโพก มีทั้งน่องนะคะ แบบว่าเราไม่ได้ marinate อะไรมากนะคะ วันนี้เป็นแบบง่ายๆค่ะ seasoning ง่ายๆค่ะ ดูกันค่ะแต่คงแซ่บเวอร์วันนี้เราหนังติดด้วยนะคะแม่ดูนี้ดูข้าวโพดนะคะอุ้ยเริ่มสุกแล้วค่ะ ข้าวโพดก็สุกแล้วนะคะหอมมากเลยค่ะตอนนี้เราก็มาดูไก่ ไก่ก็สุกแล้วค่ะอุ้ย หิวมากค่ะพี่พิมพ์ขอตัวไปตำส้มเอาไปใจเจ้าตำแตงกวาก่อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะค่ะเราก็มาเริ่มตำกันเลยนะคะพี่พิมพ์เปลี่ยนใจมาใช้ พริกแห้งแล้วนะคะดูแซ่บกว่าตอนนี้พี่พิมพ์ก็จะลงกระเทียม กระเทยของเรานี่แหละค่ะ ค่ะแล้วก็ตำกระเทียมนะคะ โคกอาจจะเล็กเป็นนิดนึงค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องเอามา ตำแตงทีละนิดค่ะแล้วก็พริกแห้งค่ะ แห้งดิ กระเซ้าลิ้นกว่าเนาะ โอเคนะคะโอเคค่ะแล้วตามด้วยนะคะเราก็แตงใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดตำแบบสไตล์พี่พิมพ์อย่าไปคิดมากนะโอ้เราต้องตำกะปิก่อนสิคะพี่พิมพ์ลืมค่ะ I'm sorry โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งล้างมือก่อนเดี๋ยวแสบ later ค่ะพี่พิมพ์ต้องตัก กะปิก่อนใช่ไหมคะลืมไปเลยค่ะลืมน้องกะปินี่ค่ะ
Live.
กะปินิดนึงนะคะ a little bit สามีบอก a little bit โอเค I will
Right.
ตามลงไปนะคะ
Put no nasty crab in there.
เฮ้ ค่ะพี่พิมก็จะใส่น้ำปลาร้าที่ต้มแล้วเป็นนิดนึงนะคะ คนมันไปค่ะ พี่พิมก็จะใส่กุ้งแห้งไปเลยนะคะทีนี้ ตำไปค่ะ ใครตำที่ถูกต้องยังไงก็บอกพี่พิมพ์ด้วยนะคะเพราะพี่พิมพ์ไม่ค่อยเคยตำส้มตำสักเท่าไหร่ค่ะพี่พิมพ์ชอบตำกุ้งแห้งให้ละเอียดนิดนึง โอเคค่ะทีนี้พี่พิมพ์ก็จะใช้อีตัวแตงกวาค่ะลงไปตำนะคะมะเขือเทศด้วยผสมกันไปเนาะ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะเอาไปคลุกใน กระมังอันน้อยอีกอันหนึ่งเข้าใจไหมคะ เพราะว่าอ้าวกระมังน้อยฉันหายไปไหนอ่ะไอ้มันเซล อ๋ออยู่นี่นี่ค่ะนี่คือครกมาตรฐานของพี่พิมพ์มาครกน้อยของพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็จะตำไปอย่างนี้นะคะเห็นไหมคลุกเหมือนเรามาคลุกก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตำร่วมกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ออกมาแล้วสวยค่ะเชื่อพี่พิมพ์ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ตำแตงกวาอีกค่ะ มะเขือเทศอีกตามเคยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะตอนนี้ก็เหลือ เซตสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะเราก็ฉีกเนื้อปูนะคะใส่เราต้องแอบใส่นะคะเพราะว่าสามีชอบบ่นค่ะ ชีบอกว่า nasty crab ค่ะ อร่อยจะตาย ออกมาสิลูกเยอะอยู่ได้นี่ค่ะเราก็แหกท้องมันออกนะคะนี่ค่ะแล้วก็ฉีกค่ะ โอเคค่ะเยอะละเดี๋ยวชีจะด่า เจอกันค่ะขอตัวไปตำกันค่ะอันนี้ก็มาอยู่ในครกสำรองแล้วนะคะเพราะว่าครกนี้จะลึกกว่า บีบมะนาวค่ะ ตะกี้ชิมรสชาติแล้วแบบว่า น้ำตาลตกนิดนึงนะคะเราจะไม่เน้นหวานมากนะคะเป็นแบบตามอีสานเนาะ รสชาติแล้วก็น้ำปลานะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำลายแตกฟองมากเลยค่ะนี่เราก็มาขยำตรงนี้ค่ะ เห็นไหมถ้าครกใหญ่มันก็จะ มันกว่าค่ะแต่นี้ก็โอ้โห เลิศอ่ะ ทีนี้เราก็ใส่ขอมะนาวอีกนิดแล้วกันนะ ใครมีกุ้งแห้งจะใส่อีกก็ได้นะคะ ทีนี้พี่พิมก็ใส่ใบนี้แล้วค่ะ ผักชีฝรั่งบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะ แต่พี่พิมชอบค่ะ เห็นไหมเราก็ตำไปค่ะ โอเคเสร็จแล้ว ขอเทใส่จานกันนะ เอา นี่ก็เป็นหน้าตาตำแตงกวาของพี่พิมพ์ไหมคะบอกแล้วว่าออกมาแล้วมันจะสวยไหมคะ ปู ปลาร้าเจิงแตงละเอียดเห็นไหมคะหลังจากเรากระแทกตำมันไปค่ะตำแตงนะคะใครจะไปตำแตงก็ตำนะคะคืนนี้ไม่ใช่คืนนี้ค่ะเช้านี้กลางวันนะคะเป็นไงคะ ตำแตงกวาปูปลาร้าข้าวโพดทานกับเนยตรงนู้น แล้วก็ไก่ย่าง ไม่มีอะไรมาแลกแล้วค่ะสามีทานได้ค่ะพี่พิมพ์สามีพี่พิมพ์ชอบทานอาหารฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ชอบทานอาหารฝรั่งแกเป็นคนฝรั่งแกก็ชอบทานอาหารฝรั่งอยู่แล้วใช่ไหมแต่อาหารไทยรสชาติแซ่บแกงหน่งแกงหน่อแกทานได้หมดค่ะพริกผงพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอทานข้าวก่อนนะคะ มันก็เป็นมารยาทที่ไม่ดีใช่ไหมที่เราจะมาทานข้าวให้ดูแต่พี่พิมพ์ต้องการแบบว่าเมื่อเราเข้าครัวคุณพิมพ์แล้วเราก็ต้องชิมสักคำสองคำให้ดูใช่ไหมคะนี่ก็เป็นไก่ย่างค่ะ ใช่ง่ายๆค่ะ หอม เพราะว่าเราจะไม่ใส่พวก seasoning อะไรเยอะค่ะมันก็จะเป็นกลิ่นของควันของถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หอม เสร็จแล้วก็มาถึงตำแตงค่ะ นัวไม่นัว
Living with moderate to severe Crohn's disease, there are times it feels like your life revolves around your symptoms.
เลิศนะ สมกับการที่ว่าหิวค่ะถ้าเราหิวอะไรมากๆเราทำออกมาแล้วมันจะแซ่บค่ะ
And ask your gastroenterologist about Humira, because Humira remission is possible.
ส่งจูบ
For adults
กลิ่นปลาร้าไปให้ค่ะบ๊ายบาย
symptoms of moderate to severe Crohn's disease.